สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่บ้าน ครอบครัวพังพันล้านนะครับผม แวะมาเยี่ยมมาเล่นกับน้องๆนะครับผม นี่ครับพลายทองสุขครับผมกับ น้อง
พันล้าน
พันล้านนะครับผม กับน้องพันล้านนะครับ สายโยกเหมือนกันนะครับผม พลายทองสุขครับผม ทองสุข โอ้เรียกทองสุข พันล้านตอบเลยนะครับ น้องทองสุขนะครับผม ลูกพ่อหนุ่มสุรินทร์นะครับผม พ่อหนุ่มสุรินทร์ อันนี้ก็ น้องพันล้านก็ลูกพ่อหนุ่มสุรินทร์เหมือนกันนะครับ พี่กับน้องครับผม คนละแม่ครับพ่อเดียวกันนะครับผม นี่แวะมาเยี่ยมเยียน ครอบครัวพังพันล้านนะครับ นะครับพังแม่น้อย น้องควานก็กำลังทำความสะอาดนะครับผมที่หลับที่นอนให้ น้องๆช้างนะครับผม ก็เป็นกิจวัตรกิจวัตรประจำวันนะครับผม ก็ต้องทำความสะอาดดูแลให้ น้องเป็นอย่างดีนะครับผม น้องก็ เป็นสมาชิก ในครอบครัวนะครับ จะมืดๆนะครับผมย้อนแสง เห็นพี่ควานเขาเอา พังแม่น้อยนะครับไปทับกับพลายโชคชัยอยู่นะครับผม อันนี้ก็ได้เอาไปทับแล้วนะครับ วันนี้สงสัยจะไม่ได้ไปนะครับผม เพราะว่า เจ้าของช้าง พลายเขาไม่อยู่นะครับผมไปทำธุระครับผมก็เลยไม่ได้พา พังแม่น้อยลงไปนะครับผม ปกติก็จะเดินลงไปนะครับผม นี่นะครับพ่อควานครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินมา ช่วยน้องทำความสะอาดแล้วนะครับ ที่หลับที่นอนนะครับผม นี่เราไปเล่นกับน้องๆนะครับ ส่วนลูกๆก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับผม ก็มีร่มมี ที่หลบแดดหลบฝนให้น้องอย่างดีนะครับผม พันล้าน พันล้านขา
พันล้านหอนแดดแล้วพันล้าน
อืมพันล้าน พี่ควานบอกว่าพันล้านร้อนแดดนะครับผม
อะไรที่กันสาบเป็นมันมีกันสาบเป็นกันสีสองสองอยู่
อืมยังไม่ได้การสาดนะครับผม ยังไม่ได้ทำการสาดให้น้องนะครับแดดก็จะส่องครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับผม
มวนแต่ตนี้แล้วเนี่ยมวนแต่ตนี้แล้วเนี่ยผมมัดนี่
อืม ทองสุกจะไม่โดนแดดเลยนะครับผม ทองสุก มาจังได้
ครับ
อืม
หันหน้าไปโทกล้องแน่เป็นหยัง เอ้
<laughs>
ยอ้ายยังกล้อง
เออ สวัสดีแน่บักลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อยเสียงหวานหวานหน่อย
ครับ ครับเร็วครับ
โอ้
โมเมนต์อันนี้เต้นโมเมนต์โมเมนต์
เต้นนะครับเต้นนะครับ
สวัสดีครับครับสวยๆ
โอ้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 
ครับมาเร็วสวัสดีครับ
ควานบอกให้สวัสดีก็น้องก็เต้นนะครับผม
ครับ
<laughs> นะครับความน่ารักของน้องๆนะครับผม ก็มีแตกต่างกันไปนะครับผม
แต่ว่ากินอย่างมีแต่ไอ้กินมีแต่ยำค่ายเลยเขานี่
อืม
ว่าให้อ้อยกินยำค่ายอย่างเดียว นั่งสไลด์สับปะรดของไอ่า
ก็ แวะเวียนมาเยี่ยมเพื่อนบ้านนะครับผมเป็น ที่เราเคยอยู่ด้วยกันนะครับผมเคยทำงานที่เดียวกันเมื่อก่อนนะครับผมที่พัทยา พี่ควานกับ แม่น้อยหรือว่าน้องสุพรรษาก็ เราเคยก็ทำงานที่เดียวกันนะครับผม พี่ควานก็ได้พาน้องๆกลับมานะครับผมมา คลอดลูกๆที่บ้านนะครับผม เพราะว่าที่นู่นก็ไม่ค่อย ต่างคนต่างทำงานนะครับผม ก็ไม่มี คนช่วยดูแลนะครับอยู่นี่ก็ยังมีน้องๆ คอยช่วยดูแลบ้างครับผม
นี่เด็กหน่อยครับมาจะโรงเรียนนี่ได้นี่ก็คอยมาซอยนี่
อืม
แล้วก็ตีลุยขายเดียวได้เลยนี่มัน
อืม
ลำทำนี่เหรอ
ควานเขาก็ได้ ดูแลน้องๆทั้งสี่เชือกครับผมมันเหมือนกับผมเลยครับผม ผมก็ต้องดูแลน้องๆทั้งสามเชือก ขวานคนเดียวนะครับ นะครับ น้องทองสุกก็ได้กิน ต้นสับปะรดนะครับผม สมบูรณ์มากครับผมอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผมทั้งสองเชือก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมช่องพังนาซ่าพายขวัญชัยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ